เขามูฟออนจากคุณได้แล้วหรือยังนะคะ คนที่เลิกลากันไปหรือแฟนเก่าคนล่าสุดของคุณเนี่ย เขามูฟออนจากคุณได้แล้วหรือยัง Judgment 3ไม้ 4ดาบนะคะ 10ถ้วย 7ดาบ อ้าว ดูเหมือนจะมีความพยายามในการ move นะ เพราะว่ามันเกิดจากการที่ ตกลงกันแล้ว พูดคุยกันแล้วในการจบในการแยกย้ายในครั้งนี้นะคะ ต่างคนต่างดูนิ่ง ต่างคนต่างดูพยายามที่จะ move on จากกันและกัน เขาพยายามที่จะหันหลังให้คุณและเดินหน้าต่อ เนาะ เหมือนมองออกไปข้างนอกอะ เหมือนรอคอยคนถัดไปอะนะ เนี่ย สี่ดาบ แต่มันมีการทบทวนนะ คือการนิ่ง การอยู่กับตัวเอง ทบทวนกับตัวเองนะคะ ว่าที่ผ่านมามันดูสมบูรณ์แล้วอะ มันดูเป็นการเติมเต็มให้กันและกันแล้วอะค่ะ เขาก็ยังสงสัยในตัวเขาเลยว่าทำไมเขาต้องเสาะแสวงหาสิ่งใหม่ ทำไมเขาถึงมีความคิดที่อยากจะลอกแลกแตกแถว นะคะ ทั้งๆที่ตอนอยู่ด้วยกันนะมัน ดูสมบูรณ์ แล้วมันดูเป็นครอบครัวที่มันจะอบอุ่นได้ในอนาคตอะ มันเป็นการสร้างครอบครัวร่วมกันได้อะนะคะ เขาเลยมีความคิดเป็น7เหรียญใบนี้ค่ะ รออย่างมีความหวังดูคิ้วดิ ชะงนเลย หน้าหงอยเลย รออย่างมีความหวัง นะคะ และเขาจะมีการ take action อะไรบางอย่างมาหาคุณนะ Justice เพื่อเป็นการตัดสินใจอะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่ง และถ้ามีการ take action มาในครั้งนี้ มองว่ามันจะเป็นการ take action มาแบบ การขอกลับมาในความสัมพันธ์ การขอกลับมาคืนดี นะคะ และการกลับมาในครั้งนี้ Justice ใบนี้เนาะ คือความชัดเจน ความชัดเจน ความถูกต้อง ถ้าคุณยังไม่ได้เคยได้รับการเปิดตัวจากเขาเลยเนี่ย เขาจะยอมเปิดตัว เขาจะชัดเจนกับคุณทุกอย่างทุกทาง นะ ทบทวนแล้วอะ สร้างครอบครัวได้ ไม่มีอะไรต้องปิดบังแล้ว ไม่ได้อยากสอดแสวงหาใครคนอื่นแล้วนะคะ เขารอคุณอยู่ เนาะ เขารอคุณอยู่ เขายังมีความรักให้คุณแบบ เต็มหัวใจ เขาอยากได้โอกาสจากคุณ เพราะฉะนั้นแล้วไพ่ใบนี้ก็เลยจะบ่งบอกว่า ยัง move on ไม่ได้ค่ะ เขายังไม่ได้ move on จากคุณ เนาะ การกลับมาในครั้งเนี้ย หลงมากขึ้นด้วยซ้ำ หลงหัวปักหัวปั๊มด้วยซ้ำนะคะไพ่เดวิลขึ้นมา Temperance เพราะว่าคุณเย็นมากกว่าที่เขาคิด คุณใจเย็นมากกว่าที่เขาคาดการไว้อะ เหมือนคุณยอมปล่อยแล้วจริงๆอะคุณดู มูฟออนได้มากกว่าเขาอีกด้วยซ้ำ นะ ตอนแรกเขาอาจจะดูชะล่าใจอะ หาคนคุยนู่นคนคุยนี่ไปเรื่อยนะคะไพ่สามเหรียญ แต่มันไม่ใช่ความรักอะเท่าที่เขาสัมผัสได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่แหละ ก็เลยจะโฉบกลับมา เนาะ ยังมูฟออนไม่ได้นะคะ